เงือก
คุณภูริ
ไม่น่าไปเยอะเลยกู เมื่อคืนกูว่า กูเห็นอะไรบางอย่าง คล้ายกับเงือกเลยว่ะ
ขอโทษครับ
เพ้ออะไรของมึงไว้ภู เงือกมีที่ไหนกัน
กูก็คิดว่ามันไม่มีหรอก แต่กูมั่นใจนะเว้ย ว่าตากูไม่ฝาดอะ
มึงไปเห็นที่ไหนมา
เมื่อคืน หลังจากที่กูแยกกับลูกค้า กูไปนั่งให้ส่างริมหาด ถึงกูจะมองเห็นไม่ชัดอะ แต่กูมั่นใจนะเว้ย ว่ามันใช่แน่ๆ
เอ้าคุณภูริศ ส่างเมาแล้วเหรอครับ วันหลังอย่าเผลอหลับแบบนี้อีกนะครับเดี๋ยวจะป่วยเอา
มึงหมายความว่าไงวะเล็ก
ก็เมื่อคืนนะครับเผอิญว่าผมจะไปหาเพื่อนที่หาด แล้วก็บังเอิญเจอคุณภูริศเมาหลับอยู่ครับ
โถยภูเอ้ย ที่แท้มึงก็เมาแล้วก็ฝันไปเองว่าเห็นเงือก กูขอพูดหน่อยแล้วกัน ที่นี่ไม่ใช่กรุงเทพนะเว้ย ที่มึงจะเที่ยวไปเมาแล้วโบกแท็กซี่กลับบ้านได้ง่ายๆถึงคนบนเกาะจะไม่มีพิษไม่มีภัยอะไรอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า จะปลอดภัยสำหรับคนที่มาอยู่ใหม่แบบมึง
เออ กูขอโทษ วันหลังกูจะดูแลตัวเองให้ดีกว่านี้
เออ
เมื่อคืนขอบคุณมากนะเล็ก
ครับ
ไม่ต้องบอกโลกว่าเรารักกัน